ค่ะ แต่เช้าเลยนะคะวันนี้น้องกี้มีคิวตัดขนนะคะวิกกี้ไปนั่งลงลูกไป เดี๋ยวน้องกี้จะแบวนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ กี่โมงแล้ววะ 7 โมงกำลังจะครึ่งสักพักหนึ่งค่ะ วิกกี้หนีลูกหมามิจะโตเกียวดริฟ โอเค วิกกี้ เดี๋ยวก็คือว่าหูที่เขาเป็น infection ก็คือว่าน้องวิกกี้จะไม่ได้อาบน้ำแถวช่วงหูนะคะ อาบเฉพาะช่วงตัวนะคะ แล้วก็จะทำการตัดขนรอบหน้าเช่นกันค่ะ แต่คือว่าจะเป็นการแบบอาบแห้งนะคะ แต่ตัวต้องเปียกอยู่แล้วค่ะ โอเคค่ะ ขอตัวขับรถกันค่ะ วิกกี้ say hi ก่อน วิกกี้ say hi ก่อน Your KFC KFC <laughs> เหมือนป้ากอมใช่ไหม
Johnny Storm in Fantastic Four. That's right. He was two
นางนั่ง นั่งค่ะเดี๋ยวนี้
different superheroes.
นางชอบรถคันนี้มั้ง
Wow. Look at you.
นางนั่งตลอดนะไม่ค่อยยืน
Nice.
นะ
How in the world did you know that?
เหมือนมัน เบาะมันอีเวนต์นะคะ
You and I are just totally geeking out.
เบาะมัน สมบูรณ์กว่าเบาะมันไม่
Absolutely.
ต่ำไม่ลาด เอียงในความคิดพี่นะ
I feel like each
นางก็
Marvel, like one evening.
หนูตื่นแต่เช้าเลยค่ะคุณแม่ อีดังโรซี่จะวิ่งตามอีกพี่ บอกพอก่อนลูกเอามาตัว
Oh, yeah, you're getting way too into it now.
เดียวพอแต่เช้า แล้วฉันเพิ่ง
Way too into it.
อาบน้ำแปรงฟันล้างหน้าค่ะทาโลชั่นสวมชุดนี้
Hey, congratulations. You get Pride, not Prize, and your Pride has a cape on.
ออกมาเลย ค่ะ อือหือ
Oh,
เฮ้ย
<laughs>
เห็นไหม คะ เดี๋ยวหนูจะแบ๊วกว่านี้ใช่
All right. Hey, thank you so much for listening. I appreciate it.
ไหม แฟนพี่พิมพ์ร้องเพลงพอดี เพลงชูก้านะคะ โอเคค่ะรถออกแล้ว หน้าสดของจริงค่ะ แต่อย่าดูใต้ตาตอนเช้าด้วยค่ะ นี่จะว่าอะไรนะ เอาหมามา drop off เสร็จตะกี้รู้ไหมว่าเขาบอกอะไร หมาเธอมี appointment วันพรุ่งนี้ นี่บอกเอาจริงเหรอ ฉันนึกว่าวันพุธวันเดียวกับสามีฉันเพราะสามีฉันไปหาหมอฟัน ฉันก็นึกว่าวันเดียววันพุธ เสร็จ พี่กำลังจะอุ้มวิกกี้ออก no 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 it's okay I can take care her for you นางก็ลดตรงนี้แหละค่ะ อือหือเติมน้ำมันก่อน ห้ามใช้โทรศัพท์ใช่ไหมเดี๋ยวคนด่ากูอีก ฝรั่งเขา test แล้วค่ะไม่ระเบิด ความรั่วค่ะ ออกบ้าน เปลี่ยนกระเป๋า เอาของใส่กระเป๋านี้โทรศัพท์ใส่ เอาแต่ใบขับขี่แล้วก็โทรศัพท์ จบ คุณไม่ต้องเติมน้ำมันรถหวังว่ากูก็ได้อยู่ ถึงบ้านอาจจะเลี้ยวผิดซอย เช้านี้ KAREN PEEM ต้องการอะไรคะ ทุกคนบอกหน่อยได้ไหมคะ น้ำมันตับปลาใช่ไหมคะบำรุงหัวสมองนางสัก10 เม็ดนะคะอ๋อไม่ใช่ค่ะ ก็คือทานวันละ2 เม็ดนะคะ ตอนนี้เป็นแบบกำค่ะ โอเคนะคะ ไม่ไหวแล้วกู Good morning.
Ready for the Vicky?
Yes. ดูสิคะ นางก็ต้องมานั่งตักวิกกี้ <laughs> โบแดงนะคะ ผ้าพันคอสีแดงวันนี้ โอเคนะคะ ขอตัวขับรถก่อนค่ะตะกี้ที่ถ่ายป้ายนั้นให้ดูบอกว่า เขาบอกว่าทำไมถึงค่าตัดขนหมาถึงแพงนะคะ อ่านตรงนั้นดูแล้วกันนะคะ กี้ วิกกี้ นี่ โอ้โหแบวมากเลยรูปนี้แบวมากวิกกี้แบวที่สุดเลย วิกกี้เจอเพื่อนไหมวันนี้ เฮ้ นี่ทางนี้ วิกกี้ โอ้ย วิกกี้เจอเพื่อนไหม โอ้โห วิกกี้พร้อมจะขับรถแล้วค่ะ บ๊ายบายทุกคน Love you guys โอ้โห ถ่ายวันนี้ถ่ายกล้องซ่อนกล้องในวิกกี้มึงอะ เดี๋ยวโดนฉันด่านะ Take me to the church อีกละ วันนี้รู้ไหมคะว่า เท่าไหร่คะ ค่าตัดน้องวิกกี้ก็อยู่ที่ 40 นะคะ แล้วก็น้ำใจอีก 10 เหรียญนะคะ ก็ 50 5 35 1,500 ประมาณ 1,800 ได้ค่ะ ค่าตัดขนน้องวิกกี้ ก็ถือว่าไม่แพงนะคะ ที่อเมริกานะ เห็นอย่างเมืองใหญ่ๆ บางที่แพงแพงเนาะ เราอยู่บ้านนอกนะวิกกี้เนาะ โอเคค่ะ